ลงทุนทำยี่ห้อหน้าพี่ยาเลยนะ ถ้าอร่อยนะพี่ยาให้หน้าพี่ยาไปแปะดีนะ
ไม่เรียกว่าอะไร
ไม่ได้หรอ
ระวังนะร้อนมากร้อนมากเขาเรียกว่าอะไรครับ
ต่อ
เต้าซ้อ
เต้าโซ่
อร่อยอร่อย
เต้าซ้อมาจากกระบี่ คุณไม่ต้อง
เต้าโซ่
อยู่นี่อยู่นี่
ทิ้ง
ถือทำไมก็ไม่รู้หมด
เพื่อที่จะ นี่ พี่ยาอยากจะบอกว่าเต้าซ้อจังหวัดกระบี่นี้ดังสุด อร่อยที่สุดในจังหวัดกระบี่ ภาคใต้เนี่ย ที่กระบี่นี้ขายดีสุดแล้วร้านเนี้ยดังที่สุดในกระบี่ เขามาจากกระบี่เลยนะ
หน้าตาเหมือนคล้ายๆอะไรขนมเปี๊ยะหรืออะไร
ต้อ
คล้ายๆไหม
คล้ายๆแต่ไม่เหมือน ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนเนื่องจากอะไรครับไส้หรือว่าอะไร
แป้งมา
อร่อยกว่าแป้งบาง แป้งบางกรอบ
โอ้โห
มันก็เหมือน
ใช่
แต่มันไม่เหมือนเวลากินมันไม่เหมือน
รสชาติไม่เหมือน
หยิบกับน้ำชาเนี่ยสุดยอด
เขาต้องกินกับน้ำชาเหรอ
กินกับกาแฟ
กาแฟน้ำชา
กาแฟมาเร็ว
ใช่
อร่อย เอามายืมก่อน
ร้อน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 
เอามายืมก่อนพี่เอาจ่ายให้
ยืมก็เลยเหรอยืม ให้ยายยืมก่อนนะ
พี่ยาเลี้ยงสองคนนี้พี่ยาเลี้ยงเลย เรื่องเวลาตังค์ตรงนี้ ถ้ารัดคิวแต่ว่ามันมีความจำเป็นต้องรัดไง
ร้อนร้อน
นี่สองคนนี้อย่าไปเอาตังค์เขานะ นี่อะไรเนี่ย พี่ยาชอบกินครับ
โอ้โหเด็ดเลย
ขอบคุณมาก
มันอยากพ่วงมารอแล้ว ลงตัวไปเลย
นี่
ลงตัวเลยอยากพ่วงมารอแล้ว
นะ อ้าวน้ำยาปูมาแล้วนี่คนทำน้ำยาปู
โอ
อร่อยเป้ล่า
โอ้ น้าพี่ยาทำอร่อยทุกอย่าง
ลงตัวลงตัว
นี่ คือมันอร่อยเนี่ยถ้ามันอยู่ข้างร้านกาแฟนะมาซื้อเลยคนละเม็ดก็ขาย เม็ดเดียว ลูกค้า มาซื้อนี่กินจากกาแฟอร่อยเม็ดละ5 บาท ร้อนๆเลย นี่ อร่อยมากให้ยูทูบเบอร์มา พี่ยากินให้ดูนะ
มา
เต้าซ้อ จังหวัดกระบี่มาอยู่ที่โรงงานพี่ยาแล้วทำใหม่ๆสดๆร้อนๆ อร่อย กินกับกาแฟเข้ากันมาก ทำร้อนๆไม่ใส่สารกันบูด เนี่ยทำร้อนๆออกจากเตาเลยนะ อบกันเห็นนี่
นี่เตา
ทำชั้นอีกเนี่ย นี่พ่อค้าทำชั้นที่นี่ เอาไว้เรียนขนม ไม่ต้องทำนะ ทำเป็นสองคนขึ้นไป
เล่นกันย้ายจังหวัดเลย อยากเลย
เต้าซ้อจังหวัดกระบี่มาอยู่ที่นี่แล้ว สาลี่สุพรรณก็มาอยู่ที่นี่แล้ว ต่อไปเราตัวแทนละหนึ่งจังหวัด
ของดีจังหวัดนั้น
ของดี ของดีจังหวัด ขอนแก่นคืออะไรวะ
ไดโนเสาร์
ไก่ย่าง
ไดโนเสาร์
ไก่ย่าง
เอาตรงฟัง
ตัวฟาง
มันมี
ข้าวสวนฟางอยู่โคราชเนี่ยเหรอ
คนไหนอยู่จังหวัดอะไรของดีจังหวัดนั้นๆมาเสนอพี่ยาได้
ขอนแก่น
จังหวัดละหนึ่งอย่าง บ้านพี่เอกจังหวัดพี่เอกอะไร
ลูกชิ้นครับ
หน่อไม้ดอง ปลา
ใช่เหรอ
แถวเล่นแถวเล่นแถวเล่น
ฮะ
ปลาครับปลา
ให้โอนครับบ้านผม ให้
เออ
เห็ดโคนมันมีปีละครั้ง
โอนเมืองกาญ อ้าวก็ของดีปีละครั้ง
อาหารป่าร้านป้อม
ปลาสวาย
ลูกชิ้นที่มีแต่แป้งเลย
ข้าวหลามข้าวหลาม
แป้งล้วน
เดี๋ยวไว้ฉันพรุ่งนี้ให้น้ำแตงโม ว่ายังไม่มา ลองไป ข้าวหลามเจ้าแรกเจ้าเดิมเจ้าเดียว เจ้าสุดท้าย
ในตำนานเลย
ย้ำจังเลยเจ้าสุดท้ายเนี่ย
ก็คือคนอื่นจะได้ไม่ต้องเอามาเสนออีกไง
อ๋อ
ลูกค้าสั่ง170กระบอก
ลูกค้าสั่งเท่าไหร่
170กระบอก
ค่าตัวเขาก็บอกนี่แหละ
ลูกค้าสั่ง170 กระบอก
โอ้ออเดอร์
ออเดอร์เพียบ สงสัยงานการไม่ทำแล้วขายข้าวหลามอย่างเดียวเลยมั้งเดี๋ยวนี้
ออเดอร์อย่างเดียว
ฮะทำค่ะทำอยู่
เหมือนเต้าสอเป็นไส้อะไรคะ
ไส้ถั่ว ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไส้ถั่วไข่เค็ม
อร่อยมาก
เคยชอบกินค่ะแต่ไม่เคยเห็นวิธีการทำมาก่อน
เปิ้ ลมานี่ มีอะไร
ดาบ
ดาบดาบ
เฮ้ยดาบ้า
อย่าหยิบดาบผิดหยิบดาบจริงมาชักมันฆ่าฉันรู้เนี่ย
ถ้าศึกมาต้องดาบต้องพร้อมเลย
หยิบดาบจริงเสียบชักผ้าฉันรู้ดูให้ดีมีดาบจริงดาบปลอมดูให้ดี
จริงยังไงวะ
หาไม่เจอดาบหาไม่เจอ
ดาบจริงเสียบไปชักบ๊อบฆ่าทำไง
หาดาบ
นี
โอ
อ๋อ้
่ อ้าวหนึ่งพี่ตามถ่ายคลิป ตามถ่ายคลิป
คนนั้นเคยเห็นชักไปแล้วขอดูคนที่ชักบ้างครับ
ห่อหมก
หนึ่งสองสาม
ไม่เสียมันก่อนเลย
เดี๋ยวพี่ยานับเดี๋ยวพี่ยานับพี่ยานับ พี่ยานับ หนึ่งสองสาม
ห่อหมกบางระจัน
อร่อยพูดไปดิ
เอาเหรอเอาไป
ทำไมหนึ่งสองสาม
ห่อหมกบางระจันอร่อย
ไป
โอเค
แค่นี้ไม่มีอะไร อร่อยดี
เนี่ยแหละเป็นจุดขายเป็นจุดขาย
เนี่ยพอถ่ายหน่อยครับพี่เอกพี่เอก ของดีมันต้องกอเก็ต ของดีกอเก็ต
อันนี้อะไรอันนี้อะไร นี่จังหวัดอะไร
ของนี้คืออะไรวะผมพี่ญาคนรุม
ก็น้ำพริกไง
ของดี ของดีปทุมนี่พี่ญาคนรุมอย่างเดียว
ของดีจังหวัดปทุมก็เฮ้ยพี่ยาอยู่พัทลุง
อ้าวเหรอ
ของดีจังหวัดพัทลุงก็แกงไตปลาไง
วัวชน
ข้าวสารปทุม
อ๋อ
ใครจะขายข้าวสารขายข้าวสารไหม ข้าวสารเมืองปทุมไง
ปทุมก็คือเมืองสามโคก
อันนี้เกี๊ยวนี่อร่อยมาก ขายก็หน่อย
งานเลย หนักนะมึง
อร่อยอร่อย ทำไมหนูถ้วยนี่ของดีเมืองอะไร
ทุกกำลังไปจ้า
ของดีเมืองปทุมทลายไวที่สุด
อ๋อ
ของดีเมืองปทุม
ก็ว่าอาทิตย์เดียวทำไมเล่า
พี่เอกหนมถ้วยไม่ใช่ของดีเหรอ
ไม่ใช่อะไม่ใช่
ถ้วย
ช่วยอะไรอ่ะ
ถ้วยของดีถ้วยเมืองปทุม
เนี่ยใช้บ่อยค่ะ
อันนี้ของดีอะไร เอาอีกเมืองปทุมอีกแยะ
อ่ะ
เรา
ของดี
อยู่ที่ไหน
แล้วใช้
ลูกตาลที่ไหน
ขนมตาลที่ไหน
เฮ้ยของดีเมืองเพชรบุรี
ใช่ เราใช้ลูกตาลเมืองเพชร
เปลี่ยนนะของดีเมืองเพชร ขนมตาลแม่อะไร แม่อะไร หนึ่งแม่หนึ่ง
ก็
ของดีเมืองเพชร ของดีเมืองเพชร ขนมตาลแม่หนึ่งเอาไปเลยไปเขียนป้ายมาใหญ่ๆ
อย่า กุ้งเยียดคืออะไรอ่ะ
กุ้งเดียดคืออะไร
กุ้งเยียดคืออะไร
ของดีเมือง
ดูเหมือน
เขาบอกของดีพระสมุทรเจดีย์
ตาลแม่หนึ่ง ตามนั้นเลย
ยา
ยา
จำป้ายมา
กุ้งเหยียดคืออะไร
กุ้งเยียดคืออะไร
นะ
กุ้งเยียด
กุ้งเหยียด
กุ้งตรงๆไง
หรอเขาบอกของดีเมืองพระสมุทรเจดีย์
กุ้งตรงๆไงกุ้งเหยียด
อ๋อ
กุ้งตัวตรงกุ้งไม่งอไง เอามาดูมาดูมาดู
เอาไม้เสียบให้มันตรงไง
ใช่เหรอ
เออ
เอามาดูเอามาดู อันนี้ของดีเมืองอะไรเอ้ย
ปากเกร็ด
ของดีเมืองอะไร
ทอดมันนอกกะลา
ราชบุรี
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 โพธาราม
จะราชบุรี
โพธาราม
ด้วย
ของดีเมืองโพธาราม
ของดีเมืองโพธา
โพธาราม
ราชบุรีบ้านโป่ง
เต้าหู้ดังโพธาราม
หรือบ้านโป่งเรื่องโพธาราม
โพธารามที่จังหวัดราชบุรี
เขียนป้ายด้วย
ร่วมอำเภอโพธาราม
ชื่ออะไรเจ้าของร้าน ของดีโพธาราม พี่นุ้ยน้องนุ้ยได้ เขียนไป
เต้าหู้ดำ
เต้าหู้เต้าหู้
ที่หนึ่งเขาเดี๋ยวไปให้ชิม
เต้าหู้ขาว
เต้าหู้ทอดของดีโพธารามหน้าเนี้ยเขียนด้วยนะเขียนป้ายด้วยนะ เขียนป้ายทำแบบนี้นี่แบบเนี้ยของดีเมืองโพธาราม
โรตีใส่ไหมวิทยาค่ะ
ได้เฮ้ยยังไม่มี
บางเยียดอะไรเขาเรียกบางอะไรวะบางอะไรบางอะไรนะที่ดังๆอ่ะที่ผมไปท่ายมา
มาเสนอ พี่เอกพี่ มาเสนอ
โคตรดังเลยแต่เขาบอก
บังกลาเทศ
เอามา
ว่าเขาไม่มีสาขา ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
ถาม
เจ้าดังแต่ว่าเขาบอกไม่มีสาขา
คน